และเราว่ากันต่อไปอันนี้ก็ระทึกขวัญไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆสาดน้ำกรด
ค่ะ
ในห้องพิจารณาคดีที่ชัยภูมิครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้ จำเลยซึ่งเป็นหญิงสาวอายุ25 ปี ผมสรุปข้อความตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อน คือ เธอเนี่ยเอาสุนัขไปรักษากับคลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งที่ชัยภูมินะ และปรากฏว่าถึงเวลา สัตวแพทย์เจ้าของคลินิกบอกว่าเธอก็มาเอากลับไปบอกไม่มีสตังค์จะจ่าย แต่เอากลับไปปุ๊บมันเกิดล้มตาย แล้วจากนั้นเป็นต้นมาก็มาต่อว่าด่าทองคลินิกสัตวแพทย์ว่าเป็นต้นเหตุทำให้มันตาย นอกเหนือจากนั้นยังมีการไปโพสต์ข้อความต่างๆจนกระทั่งในที่สุด ทางสัตวแพทย์ก็รู้สึกว่าถูกหมิ่นประมาท
ค่ะ
ก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาท แล้วก็ปรากฏว่า เข้าใจว่าคงจะไปฟ้อง ถึงเวลาเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุ หญิงอายุ 25 ปีซึ่งเป็นเจ้าของสุนัข เกิดไม่ไปตามนัดของศาลจึงมีหมายจับคาดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ปรากฏว่ายังไง พอมีหมายจับตำรวจก็ไปตามจับเธอ ตำรวจตามจับมาส่งศาลศาลก็ให้ประกันตัวนั้นน้องไบรท์ แต่พอประกันตัวออกไป เธอก็ยังไปโพสต์ด่าและโพสต์ขู่เจ้าของคลินิกสัตวแพทย์
โพสต์โชว์ปืนนะคะ
แล้วก็แม้กระทั่งโพสต์ ต่อว่าต่อขานอาฆาตเจ้าหน้าที่ศาลนะ
ค่ะ
รวมถึง อาฆาตไปถึงตำรวจนะ ที่ไปตามจับเธอมาให้ศาล ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เป็นวันนัดพิจารณาคดีซึ่ง คาดการว่าเธอจะยื่นขอประกันตัว ขณะที่สัตวแพทย์เจ้าของคลินิกเนี่ยยื่นคัดค้าน มอบหมายให้สุภาพสตรีเป็นสัตวแพทย์หญิง มาเป็นตัวแทนของโจทก์ ปรากฏเหตุการณ์ไม่คาดคิด เธอเอาน้ำกรดในขวดขนาดเล็ก สาดเข้าใส่สัตวแพทย์หญิง ในศาล ท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆจำเลยคนนี้ใช้น้ำกรดสาดใส่โจทก์ทุกกรณี และน้ำกรดยังกระเด็นไปโดนเจ้าหน้าที่ศาลกับตำรวจศาล
ทำให้เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บถูกน้ำกรดสาดตามตัวเนี่ย3 คนนะคะ
นี่คือห้องพิจารณาคดีที่ชั้น3ศาลจังหวัดชัยภูมิ
คนที่เจ็บหนักเนี่ยชื่อคุณกาญจนาค่ะ
นี่สัตวแพทย์หญิงท่านนี้
ใช่ค่ะโดนน้ำกรดสาดเข้าไปที่ใบหน้าแล้วก็ต้นแขนด้านขวา ส่วนเจ้าหน้าที่ศาลก็บาดเจ็บโดนน้ำกรดเข้าไปที่ขาข้างซ้ายตำรวจศาลก็โดนน้ำกรดมีแผลที่แขนซ้ายแล้วก็ที่หน้าอกค่ะ
ท่านผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ห้องพิพากษาที่1 ชั้น
ห้องพิจารณาคดี
3ค่ะชั้นที่3ของศาลจังหวัดชัยภูมินะคะ
ทั้ง3คนส่งโรงพยาบาลชัยภูมิ ผู้ก่อเหตุชื่อนางสาวณัฐิยาพรอายุ 25 ปี หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดชัยภูมิควบคุมตัว ส่งฝากขังเลยท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกัน ผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกไปนะครับถ้าไล่เลียงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ มันก็จะมีประเด็นก็คือผู้บาดเจ็บก็คือสัตวแพทย์หญิงกาญจนาเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เธอบอกว่ายังไง เธอบอกนะครับว่าไม่รู้ว่าจำเลยก็คือนางสาวณัฐิยาพรเดินตามตัวเธอมาตั้งแต่ตอนไหน
แต่เธอเนี่ยเห็นผิดสังเกตก็เลยหันกลับไปมองค่ะ
มองด้านหลัง
เป็นจังหวะที่ณัฐิยาพรสาดน้ำกรดเข้ามาพอดีจนทำให้สัตวแพทย์หญิงกาญจนาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ก็นั่งรอเข้าบัลลังก์นี่แหละค่ะ
อืม
แล้วเขาก็น่าจะไปแอบเปิดขวด จากซอกไหนสักมุมหนึ่งไม่รู้ว่าแอบเอาเข้ามายังไงแล้ว
เป็น
คล้ายๆขวดน้ำยาล้างเล็บขวดเล็กๆอ่ะน้ำกรดค่ะใช่
อ๋อ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ ผมเท้าความบอกไปแล้วว่าที่มาที่ไปมันซับซ้อนอยู่เล็กน้อย นี่ แล้วนี่คาดหวังจะได้รับการปล่อยตัวไหมเนี่ย แน่นอนข้อหาที่เกี่ยวข้องกับกรณีเอาน้ำกรดไปสาดกันในหน้าบัลลังก์เลยเนี่ยน้องไบรท์ มันก็เป็นคดีละเมิดอำนาจศาล แต่ไอ้คดีหลักก็คือคดีหมิ่นประมาทปกตินี่จะได้ประกันอยู่แล้วน้องไบรท์ ท่านผู้ชมฮะ เจ้าหน้าที่ศาลบอกว่ายังไงเลยบอกว่ายังไง
คือบอกว่าก่อนที่
ระหว่างที่จำเลยกับโจทก์ผู้ฟ้องจะเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเนี่ย
เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจหาอาวุธหมดแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยเธอซ่อนขวดน้ำกรดขนาดเล็กเอาไว้ตรงไหนของกระเป๋า แล้วก็เอาเข้าไปเมื่อผู้ก่อเหตุพบกับโจทก์ที่ห้องพิจารณาคดีก็ควักเอาอีกขวดเล็กๆนี่แหละค่ะซึ่งลักษณะมันเหมือนกับขวดน้ำมันมะกอกอะค่ะ
ขวดเล็กๆครับท่านผู้ชมฮะ
เปิดฝาแล้วก็สาดใส่โจทก์เลยจนกระทั่งบาดเจ็บกันไป3คนเจ้าหน้าที่ศาลด้วยนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ช่วงเวลาที่เขาจะเข้าศาลนะคะมันเหมือนแบบ เหมือนเขาเตรียมตัวมาแล้วว่ายังไงเราก็ต้องค้นแน่ๆขวดเล็กๆอ่ะสาดเลยคือคนศาลเป็นจำเลยแล้วเขามีหมายจับแล้วเขามีคดีของละเมิดศาลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือฝ่ายโจทก์
อ๋อ อ๋อไฟโจร
เพราะเขาขู่ที่จะฆ่าฝ่ายโจทก์อยู่ตลอดอยู่แล้วอีกคนนึง เจ้าหน้าที่ศาลหัวหน้าส่วนอีกคนนึงโดนที่ขาผู้เสียหายอะค่ะ
ครับ
โจทก์อะเขาโดนน่าจะ แถบเนี้ยทั้งแถบเลย
โอ้เข้าด้านหน้ามาเลย
เขานั่งลักษณะนี้ดีอยู่ที่ว่าเขามีแมสก็เลยไม่โดนหน้าก็เลยโดนแค่ช่วง
อ๋อ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ นายสัตวแพทยา ซึ่งเป็นเจ้าของคลินิก ไล่เลียงที่มาที่ไปให้ฟังเนี่ยน้องไบร์ท
ต้นเรื่องเนี่ยค่ะก็คือตัวณัฐิยาพรผู้ก่อเหตุเนี่ยโทรศัพท์มาให้คุณหมอเนี่ยช่วยมารับสุนัขหน่อยมันป่วยอยู่ที่บ้านเอาไปรักษาที่คลินิกทีนี้คุณหมอก็ไปรับมาพอไปรับมาได้แค่วันเดียวอะค่ะณัฐิยาพรขอมารับหมากลับคืนโดยบอกกับคุณหมอว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา
อายุแค่ 25
คุณหมอก็เลยอนุญาตเอาหมากลับบ้านไปแต่หลังจากกลับไปเนี่ยปรากฏว่าสุนัขของคุณณัฐยาพรผู้ก่อเหตุเนี่ยมันทรุดหนักแล้วก็ตายโกรธค่ะทีนี้โทษหมอละว่าทำให้หมาของเธอตายก็ไปโพสต์อยู่ในโลกออนไลน์ด่าคุณหมอเสียหายหายกล่าวหาคลินิกคุณหมอว่ารักษาสัตว์ไม่ดีทำให้หมาต้องตายฉีดยาอะไรเข้าไปหรือเปล่าทำให้หมาตาย
ก็เลยให้ทนายฟ้องศาลไง
ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะจนกระทั่งศาลจังหวัดชัยภูมิเนี่ยออกหมายจับนะคะตำรวจโรงพักเมืองชัยภูมิก็นำหมายศาลไปควบคุมตัวนางสาวณัฐยาพรได้ที่บ้าน แล้วสุดท้ายเนี่ยศาลจังหวัดชัยภูมินัดไต่สวนและอนุญาตให้ประกันตัวแต่ฝั่งคุณหมอบอกว่าณัฐยาพรดูแล้วไม่สำนึกเลย
ออกไปแล้วหลังจากศาลประกันตัวนะ
ยังโพสต์โชว์รูปปืนแล้วก็ขู่อาฆาตว่าจะตามฆ่าคุณหมอ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยจับค่ะ
ไม่จะอาฆาตหมอ
อ๋อ
อาฆาตตำรวจ
ใช่อาฆาตตัวคุณหมอแล้วก็อาฆาตตำรวจที่จับกุมตัวพร้อมกับอาฆาตเจ้าหน้าที่ศาลด้วย
ใจเนี่ยทำด้วยอะไร
คุณหมอก็เลยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะเมื่อวานที่ไปศาลก่อนจะสาดน้ำกรดกันเนี่ยก็คือคุณหมอเนี่ยขอคัดค้านไม่ให้ประกันตัวจำเลย
บังเอิญเคราะห์ดีของเจ้าของคลินิกส่งคุณหมอคนนี้มาแทนเลยโดนเลยโอ้โห
นั้นแม่เขาไม่เข้ามาเขาก็ไม่เข้ามาเขาโทรมาบอกแค่ว่าเขาอยากได้หมากลับ
ครับ
เขาจะไม่รักษาต่อเขาอยากเอากลับเขาไม่มีตังค์เขาบอกงี้
อ๋อ
เสร็จเราก็โอเคจนจะปิดร้านโทรไปก็ไม่รับโทรไปก็ไม่รับโอเคไม่เป็นไรเราก็ให้ยาอะไรเขาไปคืนลง
ครับ
แล้วตอนเช้าเราก็ยังไม่กล้าทำอะไรกับหมาเขานะเพราะมันจะมีปัญหาเช้าเขาก็มา
ครับ
รับหมากลับ พอรับหมากลับไปอาการหมาเขามันทรุดตามอาการของโรคนะฮะเพราะมันไม่ได้รับการรักษาเนาะอาการทรุดเขาก็ไลน์มาถามเราเราก็ตอบไปแบบเท่าที่เราว่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จเขาก็ไปโพสต์ด่าเราทีเนี้ย ว่าเรา ฆ่าหมาเขาฉีดยาให้หมาเขาตายหรือเปล่าหมาเขาถึงอาการหนักซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เอาไปโพสต์ลงกลุ่มเรื่อยๆแล้วก็มีลูกค้าเราอะทักเข้ามาหาเราเรื่อยๆว่าอันนี้คลินิกคุณหมอไหมทีนี้เขาพูดปากต่อปากเต็มไปหมดแล้วทีเนี้ยเราเสียหายแล้วฟ้องเพราะว่าเราเสียหายแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
พอเราฟ้องก็เนี่ยให้น้องฟ้องเราก็มาศาลทุกครั้ง ดำเนินเรื่องมาตลอดระหว่างที่เราฟ้องเราก็โดนด่าตลอดโทรมาด่าด้วย
ท่านผู้ชมโอ้โห ถ้าคิดถึงกรณีประสิทธิ์เจียวกก
ค่ะ
พยายามจะหลบหนีมีข้อหาละเมิดอำนาจศาล ศาลลงโทษจำคุก4 เดือนรับสารภาพเหลือ2 เดือน กรณีนี้เนี่ยนี่ติดได้ทันทีเลยน้องไบรท์
ค่ะ
ถ้าไม่รับสารภาพก็4 เดือนเป็นอย่างน้อยนะเฉพาะกรณีละเมิดอำนาจศาลนะ ไม่เกี่ยวข้องกับทำร้ายร่างกายนะ โอ้ ไม่น่าเชื่อ ท่านผู้ชมฮะท่านโฆษกศาลยุติธรรมบอกขวดมันเล็กเลยหลุดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือตามขั้นตอนปกติเนี่ยจะต้องมีการตรวจความปลอดภัยเบื้องต้นอยู่แล้ว ก็จะมีเครื่องตรวจจับโลหะ เพื่อป้องกันอาวุธมีด ป้องกันอาวุธปืน เอาเข้าไปในศาลนะคะ กรณีนี้เป็นน้ำกรดซึ่งมันมาในขวดที่เล็กมากค่ะ การตรวจค้นก็เลยทำได้ค่อนข้างยาก แล้วก็ยังแยกแยะได้ยากด้วยว่าของเหลวที่อยู่ในขวดน่ะมันคืออะไรกันแน่ อย่างมันคือน้ำกรดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะเป็นยาดม